บางองค์กรเนี่ยนะฮะ ก็จะมีน้องพนักงาน Outsource นะฮะที่ อันที่จริงเราก็ จ้างบริษัทหนึ่งให้ส่งคนมาทำงานให้กับเรานะครับ ก็เหมือนกับพนักงานของเราอะเพียงแต่ว่าเราเองก็ อาจจะยังไม่อยากที่จะจ้างพนักงานประจำของเรามา เนื่องจากการจ้างพนักงานประจำมันก็มีต้นทุนที่ต้องจ่ายในระยะยาวนะฮะ ก็เลยใช้วิธีการจ้างพนักงาน Outsource มาทำงานเหมือนกับพนักงานของเราอะเพียงแต่ขอบเขตหน้าที่ก็ตามที่ตกลงกันไป คราวนี้น้องพนักงาน Outsource เนี่ยก็จะมาทำงานแบบว่า จะต้องเก็บรวบรวม จะต้องใช้ จะต้องเปิดเผย ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยตามคำสั่งของเราในฐานะที่เป็น ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลไปเลย ดังนั้นเนี่ย น้องพนักงาน Outsource ก็จะมีฐานะเป็น ผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล หรือเป็น Data Processor ให้กับเรานะครับ และกรณีนี้ เราก็ต้องมา ทำ Data Processing Agreement หรือว่าข้อตกลงการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล กับบริษัท Outsource เพราะว่าน้องพนักงาน Outsource คนนี้ ก็จะเป็นตัวแทนหรือเป็นผู้แทนของบริษัท Outsource นะครับ อันที่จริงแล้วเนี่ยก็จะมีองค์กร ที่เป็นบริษัท Outsource แบบนี้อยู่เยอะนะฮะ ซึ่ง ถ้าเกิดเราจะต้องว่าจ้างหรือต่อสัญญากันต่อไปเนี่ย เราควรจะต้องปรึกษาหารือกันว่า เอ๊ะ เรามาคุยกันเรื่อง DPA หรือว่าข้อตกลงการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลกันเลยดีไหม ต่อให้กฎหมายยังไม่ได้บังคับใช้เต็มรูปแบบนะฮะ ตอนนี้ก็ยังพอมีเวลาที่จะนั่งมาถกกันมาดูกันนะครับ เพราะลักษณะแบบนี้ เข้าข่ายเลยที่ว่า จะต้องมาทำ DPA กันให้เรียบร้อยตามมาตรา 40 ของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนั่นเองครับ